สวัสดีพี่น้องปองปาย วันนี้ก็มาตรวจดูของนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำงานนะคะ วันนี้ ตรวจดูว่ามีอะไรมั่งนะคะ มันก็จะมืดนะพี่น้อง เพราะว่ามันสิบแปดนาฬิกาแล้ว ตรวจงาน ตรวจดูความเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย จะเป็นรกๆประมาณนี้แหละจ้า พี่น้องปองปาย พรุ่งนี้ ถึงจะทำงานต่อนะจ๊ะ เอาบรรยากาศรกๆนี่แหละพี่น้องเอ๋ย จะเป็นหน้าต่างห้องฉันนี่แหละจ้าพี่น้องเอ๋ย แล้วก็จะมาห้องนี้มีอะไรบ้างก็มาตรวจงานดูนะจ๊ะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เอาไว้เก็บอุปกรณ์ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าจ้ะ ค่อยๆทำไปไม่รีบร้อน อันนี้ก็จะเป็น สุขภัณฑ์คอตโต้อย่างดีนะคะ สุขภัณฑ์คอตโต้ แบบ แบบดีนะจ๊ะพี่น้องปองไปเอ้ย อันนี้ก็เหมือนกันนะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นซึ้งล้างจาน อันนี้เป็นก๊อกสองก๊อก อันนี้ก็จะเป็นข้อต่อ อันนี้ก็จะเป็นบานประตู เพราะมันมีเหลืออยู่ห้องเดียวก็ซื้อมาครบแล้ว อันนี้ก็จะเป็นถังแซก ก็จะมีอีกห้องหนึ่ง เสร็จแล้วฉาบเสร็จแล้วเหลือแต่ทาสีบ้านนะพี่น้อง กับ ตีฝ้า อันนี้ก็ถังแซกนะคะ พี่น้องปองไป บรรยากาศยามเย็นมาฝากพี่ฝากน้อง เหลือแต่ตีหลังคาตีฝ้านะพี่น้องเลย เหลือแต่ตีฝ้าหลังคานั่นแหละพี่น้อง กับทาสีกับปูกระเบื้อง นี่แหละพี่น้องป้องไปบรรยากาศก็จะเป็นรกๆเนี่ยเลย อันนี้ก็จะ เสียม เสียมเสานะคะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เสาพี่น้องเอ้ย สี่เสา เหลืออยู่สี่เสาพี่น้องเอ้ย เสียมยังไม่เสร็จเนี่ย พอทำห้องน้ำห้องครัวเสร็จแล้วก็จะมา เสียมนะพี่น้อง เสียมหน้าบ้านเสียมเสานี่แหละจ้ะพี่น้อง ถึงจะไป พอเสร็จแล้วอันนี้ก็สั่งมาใหม่จ้ะพี่น้องเอ้ย สั่งมาใหม่ อากาศตอนเย็นพี่น้องก็จะเย็นสบายไม่ร้อนไม่ร้อน บ่ร้อนนี่ก็เป็น อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องครัวเล็กๆจ้ะพี่น้อง ห้องครัวไทยนะจ๊ะครัวอีสานบ้านเฮานั่นนะจ้าพี่น้อง นี่ก็จะเป็นห้องครัว ห้องประมาณสองเมตรมั้ง ตีไปสองเมตรครึ่ง อันนี้ก็จะมีห้องห้องครัวอีกห้องหนึ่งอันนี้จะเป็นห้องฝรั่งพี่น้องเลยตรงนี้ มุมนี้โซนนี้นะพี่น้อง ก็จะเป็นห้อง ห้องครัวฝรั่งนี่พี่น้องเอ้ย ห้องครัวฝรั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว แล้วก็จะมีประตูทางเข้าห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง สลับซับซ้อนเหลือเกินนะพี่น้อง แล้วก็จะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง นี่มันยังไม่เสร็จพี่น้อง ทางเข้าห้องน้ำอีกห้องหนึ่งจ้ะพี่น้องปองไป นี่ อันนี้ก็ทำวงกบเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นซอก <laughs> ซอกเข้ามาเพราะว่าที่แคบพี่น้องไม่ทำไม่ได้ใหญ่ ก็จะประมาณนี้แหละจ้า นี่ พรุ่งนี้ค่อยเริ่มงานจ้า หวังว่าเดือนหน้าคงจะเสร็จห้องน้ำห้องครัว พี่น้องปองไป นี่ก็เป็นแถวบริเวณข้างๆ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บาย